สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม กับบ่าวเทพครับ เทพทั่วไทยครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ มาขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ 7,000 ซับตะไคร้ครับผม จังใดกับบ่าวเทพก็ขอขอบคุณเด้อสำหรับคนที่กดติดตามให้บ่าวเทพครับผม และคนที่ยังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้บ่าวเทพในเด้อครับผม เพราะสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน แบบว่าเฮ็ดคลิปต่อไปครับ จังไดบ่าวเทพก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคัน ยอดซับยอดไลค์หลายบ่าวเทพก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับมื้อนี้ก็เลย โอ้ ไปซื้อลาบมากินมันกันน่าสันเด้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเบิ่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 ง ลาบต้องนี่ครับผม คู่กับต้มครับคู่กับต้ม <laughs> กับต้มขมครับ มันของคู่กันครับ ก้อยก้อยก้อย มันของคู่กันพี่น้อง นี่แหละครับต้องกินบ่าวเทพมาเนี่ย ขาดว่าได้ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับนี่คือขาดว่าได้ครับหนึ่งแล้วไม่ไหมพี่น้อง มากินของกันครับกับบ่าวเทพ จังไดบ่าวเทพก็ขอขอบคุณเด้อ 7,000 ซับครับผมซิมกัน ว่าไทยซิมอยู่ โอ้ย ขมอำลำเลยพี่น้องเลย ขมอำลำเลย กินน้ำเหมือนครับผม ข้อแห้งข้อแห้ง พี่น้องได้ยังกินน้อครับทั้งนั้น ผมมีเนื้อกินกันมากินน้ำบาวเทียบเลยเด้อครับผม ก้อยขมๆครับต้มฮ้อนๆครับมื้อนี้ ก้อยขมๆครับต้มฮ้อนๆครับ พี่น้อง เป็นแต่กินแล้วพี่น้องว้าว นี่นะครับ เห็นพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้หลายบ่าวเทพและมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดติดตามเด้อพี่น้อง จังสั่นบ่าวเทพบ่ได้กินก้อยให้เบิ่งนี่ นี่ล่ะมาจากยอดไลค์ยอดติดตามพี่น้องเนี่ยบ่าวเทพจังได้กินก้อยครับ กับต้มขมพี่น้อง ขมอีหลีขมอำลำเลย น้อง โอ้ย ขมครับพี่น้อง ก้อยกับขม ต้มกับขมนี่ครับ คำเขาคำใหญ่ๆครับ คุยเลยพี่น้อง นี่ อย่าลืมสดน้ำครับ โอ้ เขาทาปันเรือ เห็นบ่าวเทพกินอยากน้ำบ่าวเทพเด้ มาพี่น้องสิว่าบ่าวเทพบ่เอิ้นเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินก้อยขมๆต้มฮ้อนๆน้ำกันครับ นี่ครับ คำเขาใหญ่ๆครับ ตุ้ยเอาครับผมนี่ นี่ก้อยครับก้อยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มื้อนี้บ่มีบักแตงครับพี่น้อง บ่ได้ไปสวน นี่พี่น้องอย่าลืมต้มฮ้อนๆเป่ากันมันจิดาดลิ้น บ่เป่าบ่ได้มันจิดาดลิ้นพี่น้อง โอ้ยคำนี้พี่น้อง ว้ายทั้งหมดพริกดิบ โอ้ยเอาพริกเดียวออกกันมันจะเผ็ด มันจะเผ็ดมันจะกินบ่ได้ ยำบักพริกหน่อยเข้าไปบ้างหัน เผ็ดเลยพี่น้องยำบักพริกหน่อยเข้าไปบ้างหัน หัว สดน้ำต้มครับพี่น้อง น้ำตาแตกเลย ถึงลูกโดดลูกเดียว มาพี่น้องมากินก้อยเหมือนกันครับกับบ่าวเทพ คุณลางคนก็สิถามบ่าวเทพว่าโอ้ บ่าวเทพกินก้อยกับต้มในโอกาสหยัง มากินฉลองขอบคุณ 7,000 ซับครับ ที่พี่น้องกดติดตามครับผม กดติดตามกดซับตะไคร้ให้บ่าวเทพครับ ขันบ่มีพี่น้องนี่บ่าวเทพบ่ได้กินก้อยเด้เนี่ย จังใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่กดติดตามกดซับตะไคร้ให้บ่าวเทพฮอด 7,000 นะครับผม มื้อนี้ได้ 7,000 มื้ออื่นได้ 8,000 ได้แม่บ่าวเทพก็สิหาแนวมากินให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผม ต้องให้ได้ 8,000 นะครับผม จังใดก็คอยเชียร์คอยสนับสนุนนะครับ สำหรับผู้บ่ทันติดตามก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้บ่าวเทพในเด้อ เว้าหลายบ่ได้ครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง ขม ต้มกับขมครับพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้อง มื้อนี้ 7,000 ซับบ่าวเทพได้กินก้อยกับต้มครับก้อยขมๆต้มฮ้อนๆครับ มื้ออื่นกันได้ 8,000 ซับนะครับผม บ่าวเทพที่กินหยัง รอติดตามตอนต่อไปครับกดไลค์กดติดตามไว้ครับผม มื้ออื่นว่าบ่าวเทพสิกินหยังครับผม ฉลอง 8,000 ซับแต่ว่ามื้อนี้ฉลอง 7,000 ซับกันครับผมแต่ว่าคันมันถึง 8,000 ซับมื้อใดบ่าวเทพก็สิกินให้เบิ่งมื้อนั้นล่ะครับผม แต่มื้อนี้กินก้อยขมๆไปกัน ก้อยขมๆกับต้มฮ้อนๆนี่เว้ย นี่ โอ้ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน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  ยำถึงตะไคร้ นี่พี่น้อง ของหมักบ่าวเทพก้อยขม โอ้ ถือลูกโดดลูกเดียวเผ็ดเลยพี่น้อง โอ้ย มาเด้อพี่น้องกินก้อยนำบ่าวเทพครับ ของหมักของหมัก มามามาพี่น้อง มากินก้อยนำบ่าวเทพครับก้อยขมๆต้มฮ้อนๆมื้อนี้ โอ้ยเผ็ดลูกโดด มาครับพี่น้อง เบิ่งต้มขม ซื้อมาซดน้ำนี่ครับตอนบ่กิน ซื้อมาซดน้ำซื้อบ่าวเทพมักน้ำมันนะครับผมไม่ได้มักตอน มักน้ำหลายก็ตอนครับบ่าวเทพเป็นคนบ่กินเครื่องในครับ แต่ว่าต้มแล้วมันก็แซ่บครับ โอ้ยเผ็ด ถือโดดลูกนึงไปว่าหั่น มันอยากให้บ่าวเทพกินอยากให้เบิ่งกะกดติดตามให้บ่าวเทพในเด้อครับผม เพราะว่าสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับบ่เว้าหลาย เว้าหลายบ่ได้พี่น้อง ของหม่องแซ่บมันอยู่นี้ก็เลยบ่เว้าหลายครับ เจอลูกโดดลูกหนึ่งโอ้ยเผ็ดหูลูกเลยพี่น้อง นี่ ก้อยก้อยก้อย ซื้อมาซดน้ำครับ ต้ม ของแซ่บครับของแซ่บ ก้อยขมๆต้มฮ้อนๆครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินก้อยนำกันครับ เลียมือเลียมือ เว้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเลย บ่อยากพากบ่อยากพาก นี่แหละครับผม มื้อนี้7,000ซับตะไคร้ครับ ซับตะไคร้คือผู้ติดตามนะครับผม 7,000ซับตะไคร้ บ่าวเทพก็เลยไปซื้อก้อยกับต้มมาฉลองครับ ฉลองขอบคุณพี่น้อง ที่กดไลค์กดไลค์ครับกดติดตามครับผมกดติดตามให้บ่าวเทพครับ ช่องเทพทั่วไทยครับ เทพทั่วไทยก็ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เลยไปซื้อต้มกับลาบ ก้อยขมๆนี่แหละครับ มาสู่พี่น้องกินครับมากินข้าวนำกันครับผม คันมื้ออื่นได้ 8,000 ซับครับผม โอ้เอี่ยมอิ่มหลายโอ้โหยังสีเลยพี่น้อง โอ้ เอี่ยมสามเทียที่เทียหลดเลย คันมื้ออื่นได้ 8,000 ซับ บ่าวเทพสิมากินหยังให้เบิ่งพี่น้องกดติดตามไว้ครับผม บ่าวเทพขอขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผม ที่กดติดตามให้บ่าวเทพครับ นี่แหละครับคันบ่กดติดตามให้บ่าวเทพก็บ่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับบ่ได้กินก้อยกับต้มขมๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับทุกยอดไลค์ยอดกดติดตามครับให้บ่าวเทพครับผมให้ได้มีแฮงแบบว่ามีความคิดต่างๆว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดหยังต่อไปครับผมจังไดบ่าวเทพก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณจากใจจริงบ่าวเทพครับผมเดี๋ยวบ่าวเทพขอสะสางให้หมดครับผม เพราะว่ามันขาดช่วง จังไดก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผมครับฝากด้วยนะครับผมเทพทั่วไทยครับเทพทั่วไทยครับ สวัสดีครับ